วันนี้มีภารกิจนะครับต้องไปรับงานนอกสถานที่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นชิ้นงานจะเป็นชิ้นไหนนะครับ
ครับ อันนี้คือพี่ต้องการเลี่ยมกรอบพระใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเรียบกรอบพระแล้วก็มีรายละเอียด detail แบบ โบราณนิดนึง modern นิดนึงอะค่ะ
ได้ครับก็เหมือนแบบที่พี่ส่งมานะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับผมจัดการให้ครับพี่ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็รับพระจากลูกค้ามาแล้วนะครับจากพี่สายนะครับขอขอบคุณพี่สายด้วยนะครับที่ให้ถ่ายคลิปนะครับโดยโจทย์ข้อแรกนะครับพี่สายให้มาว่าให้ทำให้เสร็จภายใน10
ขอบคุณมาก
วันนะครับเพราะพี่สายต้องบินกลับอังกฤษนะครับก็ข้อที่2นะครับพระเป็นรอยนะครับแตกน้ำเข้าด้านหน้าต้องเลี่ยมกรอบใหม่ครับและเดี๋ยวเราพามาดูเลยนะครับกับขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนนี้คือตัวเรือนขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองเอาพระใส่ได้พอดีนะครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการขัดเพื่อทำให้ผิวงานดูเรียบเงางามนะครับโดยช่างปัดช่างขัดนี่นะครับต้องมีความชำนาญในการขัดงานมากนะครับเพราะถ้าปัดขัดไม่เป็นนี่งานพังเลยนะครับเท่ากับต้องเริ่มต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์เลยนะครับโดยทางร้านเราก็มีประสบการณ์มากกว่า20
แล้ว เพื่อทำ เลยใหม่
ปีนะครับแล้วต่อมาเราก็มาเปลี่ยนนะครับนี่คือปัดเงาเลยนะครับปัดให้เงางามทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วเราก็ได้ชิ้นงานสวยๆแบบนี้ออกมานะครับอันนี้คือใส่ได้พอดีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำจิวเวลรี่บอกแล้วครับจิวเวลรี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีหลายขั้นตอนมากนะครับกว่าจะเสร็จเป็นชิ้นงาน1ชิ้นหนึ่งนะครับต้องผ่านกรรมวิธีหลายช่างหลายขั้นตอนมีต้องขั้นตอนแต่งฝังขัดชุบกว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละงานนะครับแล้วไหนจะต้องใส่สไตล์ใส่ความละเอียดอ่อนลงไปในชิ้นงานอีกนะครับเพื่อให้ชิ้นงานมีคุณค่ามีความหมายมีเอกลักษณ์ให้เหมาะกับคนคนนั้นนะครับคืองานจิวเวลรี่นะครับไม่ใช่งานโหลนะครับจะต้องมีชิ้นเดียวต้องเป็นชิ้นที่พิเศษนะครับเลยต้องมีหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับแบบกรอบพระร้านเรานะครับไม่เหมือนร้านใครเลยนะครับไม่เคยกรอบร้านไหนนะครับเพราะแต่ละแบบเราจะเน้นการพูดคุยกับลูกค้านะครับเพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาต่อมาเลยครับกับขั้นตอนการฝังนะครับอันนี้ก็ต้องเหมือนกันครับช่างเป็นช่างมืออาชีพนะครับฝังเราไม่ได้ใช้การตอกธรรมดานะครับเราใช้ฝังด้วยกล้องไมโครสโคปให้ได้งานละเอียดนะครับมีกล้องต้อง
เพราะงานจิวเวลรี่ แล้ว เพราะ และชิ้นเดียว โดย นะครับ โดย เพื่อนะครับ
10x 20x นะครับเจาะฝังแทงเงาปั่นขอบนะครับเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่ทรงคุณค่าและมีคุณค่าทางจิตใจผมจะเน้นกับทีมช่างทีมพี่ๆทุกคนนะครับว่าเราทำชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับเหมือนเราทำใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจใส่ลงไปในชิ้นงานนะครับเพื่อให้ได้งานออกมาดีนะครับและนี่ก็สำเร็จเสร็จออกมาแล้วนะครับ
เพื่อ ผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกรอบพระนะครับกรอบทองคำล้อมเพชรนะครับ จากวันนั้นที่ไปรับพระจากลูกค้ามานะครับ ลูกค้าให้ขึ้นตัวเรือนกรอบทองคำล้อมเพชรนะครับ โดยรูปที่ต้องการอยากได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำมา อย่างที่เห็นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ประดับเพชรด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับ เพชรเราใช้น้ำขาวนะครับ 98 plus นะครับ ความสะอาด VS VVS ได้เลยครับ โดยทำให้กรอบนี้เก๋กว่ากรอบนั้นโดยการที่ใช้สีขาวตัดนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบของที่ร้านเองนะครับ โดยขึ้นหูก็คือตรงนี้เป็นเกือกม้านะครับ เกือกม้าเก็บทรัพย์นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากได้กรอบพระหรือว่าอยากทำกรอบพระนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ Line แอดนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Line แอดนะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ที่ at sign นะครับ มีแอดด้านหน้านะครับ สีลมจิวเวลรี่นะครับ ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากทำกรอบพระล้อมเพชรนะครับ ดูเพชรดิครับ ใสสะอาดมากนะครับ อย่าลืมนะครับว่ากรอบพระชิ้นนี้นะครับ เราสร้างมาเพื่อคุณนะครับ มีกรอบเดียวนะครับ แต่ละองค์จะขึ้นไม่ทำบล็อกไว้นะครับ ขึ้นกรอบต่อกรอบครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับกับสีลมจิวเวลรี่
ลูกค้าที่เคยซื้อเพชรกับเรานะครับ ก็จะรู้ดีว่าเราใช้เพชรสวยขนาดไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับสีลมจิวเวลรี่ขอบคุณครับผม